เจ้าชายผู้เปี่ยมสุข เจ้าชายผู้เปี่ยมสุขประทับอยู่บนเสาสูง เปล่งประกายสีทองอ่อน เมื่อทอดพระเนตรลงสู่เมืองเบื้องล่าง ผู้คนมักหยุดยืนเพื่อชื่นชมพระสิริอันส่องสว่าง ทำให้พวกเขาตะลึงงัน แต่หลังกระแสน้ำพระทัยที่ยิ้มละไม ยังมีความโศกเศร้าซ่อนอยู่เงียบๆบอ จนถึงตอนนี้ พระองค์จึงได้เห็นความทุกข์ที่ครั้งหนึ่ง ไม่เคยรับรู้เมื่อยังทรงพระชน นกนางแอ่นตัวน้อยที่กำลังมุ่งหน้าไปดินแดน อุ่นแวะพักที่ฐานรูปปั้น สายลมจากเมืองพัดมาเย็นจัด แต่กลับคุ้นเคยอย่างประหลาด มันพับปีกลงใต้ พระวรกายทองคำของเจ้าชาย พร้อมถอนหายใจเหนื่อยล้า ขณะนั้นเอง หยดน้ำตาของเจ้าชายร่วงลงแตะศีรษะของมัน นกนางแอ่นสะดุ้ง และเงยหน้ามองพระพักตร์อันส่องแสงของเจ้าชาย เหตุใดพระองค์จึงทรงร้องไห้ มันเอ่ยถามด้วยเสียงอ่อนโยน เจ้าชายตรัสด้วยสุรเสียงสั่นแต่แฝงความอ่อนหวาน เมื่อเรายังมีชีวิตเรามองไม่เห็นความทุกข์เหล่านี้ บัดนี้เรามองเห็นความเศร้าของทั้งเมือง เจ้าชายเล่าให้ฟังถึงชีวิตอันสุขสบายและหรูหรา เมื่อยังทรงพระชน ท่วงทำนองและเสียงหัวเราะก้องกังวานทั่วพระราชวังทั้งวันทั้งคืน แต่พระองค์ไม่เคยมองออกไปพ้นกำแพงสูงเพื่อเห็นโลกจริง ยามนี้พระองค์ทรงเสียพระทัยลึกซึ้งเมื่อได้เห็นความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ทั่วเมือง เจ้าชายชี้ให้นกนางแอ่นเห็นความลำบากที่เกิดขึ้นรอบเมือง เด็กเด็กสั่นด้วยความหนาวในบ้านที่เย็นเฉียบ และบรรดามารดาลำบาก ตรากตรำด้วยแววตาที่อ่อนล้า และหิวโหยหัวใจนกนางแอ่นหดรัดเมื่อเห็นความยากลำบากนั้น เราปรารถนาจะช่วยพวกเขาแม้จะสายไปแล้วก็ตาม เจ้าชายตรัส เจ้าชายขอให้นกนางแอ่นนำดวงตาสีไพลินข้างหนึ่งไปให้มารดาของเด็กป่วย นกนางแอ่นลังเล แต่ก็พยักหน้าอย่างตั้งใจ เมื่อดวงไพลินหลุดออกจากพระเนตร แสงสีอ่อนของมันก็ค่อยๆจางหาย นกนางแอ่นคาบอัญมณี และโผบินสู่กลางราตรี มันพบบ้านหลังเล็กที่ซอมซ่อ ซึ่งมารดาอ่อนล้า และลูกน้อยกำลังพักอยู่ เงียบๆ มันวางไพลินบนโต๊ะ ก่อนจะบินจากไป เมื่อหญิงคนนั้นพบอัญมณีน้ำตาแห่งความโล่งใจ และขอบคุณก็เอ่อขึ้น นกนางแอ่นกลับมาหาเจ้าชาย และเล่าในสิ่งที่มันได้เห็น ต่อมาเจ้าชายสั่งให้นกนางแอ่นนำดวงตาไพลินอีกข้างไปให้นักเขียนที่กำลังอดอยาก นกนางแอ่นบินผ่านคืนหนาวสู่ห้องใต้หลังคามืดมิด นักเขียนตะลึงเมื่ออัญมณีส่องแสงทำให้ห้องที่สิ้นหวังสว่างขึ้น ความหวังกลับคืนสู่เขาราวประกายไฟเล็กๆที่ถูกจุดขึ้นอีกครั้ง บัดนี้เหลือเพียงทับทิมบนพระอุระของเจ้าชาย พระองค์ขอให้นกนางแอ่นนำไปให้เด็กหญิงขายไม้ขีดที่กำลังสั่นด้วยความหนาว นกนางแอ่นพบเด็กหญิงกำลังเดินลำพังบนถนนเย็นยะเยือก เมื่อเธอได้รับทับทิมดวงตาก็ส่องประกายแห่งความอบอุ่นอันแผ่วเบา เมื่อไม่มีอัญมณีเหลือเจ้าชายจึงพระราชทานทองคำที่ห่อหุ้มพระวรกาย นกนางแอ่นค่อยๆนำแผ่นทองบางๆไปมอบให้คนยากไร้ ทุกแผ่นทองนำความอบอุ่นเล็กๆมาสู่เมือง ในไม่ช้าเจ้าชายก็ไม่เปล่งประกายเช่นเดิมอีกต่อไป ลมหนาวทวีความรุนแรง เรียกร้องให้นกนางแอ่นบินไปทางใต้ แต่มันไม่อาจทอดทิ้งเจ้าชายได้ ข้ายังมีงานต้องทำที่นี่ มันกระซิบอย่างแผ่วเบา เจ้าชายแย้มพระสรวลอ่อนโยนต่อเพื่อนผู้ภักดีของพระองค์ ความหนาวเหน็บของฤดูหนาวกดทับบนปีกเล็กๆของนกนางแอ่น แต่ละวันมันอ่อนแรงลงการบินก็ยากลำบากยิ่งขึ้น ถึงเช่นนั้นมันก็ยังคงอยู่ข้างเจ้าชายโดยไม่บ่นสักคำ เจ้าชายทรงขอบใจมันด้วยความอบอุ่นที่ยิ่งใหญ่กว่าทองคำ วันหนึ่งนกนางแอ่นเกาะบนพระอังสาของเจ้าชายและกล่าวเบาๆ ข้ารักเมืองนี้ และรักพระองค์ด้วย เจ้าชายรับความรู้สึกนั้นด้วยความอ่อนโยนสงบงาม แต่เสียงของนกนางแอ่นแผ่วลงราวสายลมที่กำลังดับสิ้น ในคืนอันหนาวเหน็บนกนางแอ่นไม่อาจบินต่อไปได้อีก มันนอนลงที่พระบาทของเจ้าชายและสิ้นลมหายใจ ตอนนี้ข้ามีความสุขแล้ว มันกระซิบเบาๆ หัวใจของเจ้าชายจมลึกในความโศกเศร้า ทันทีที่นกนางแอ่นสิ้นใจ หัวใจตะกั่วของเจ้าชายก็สั่นไหว มันแตกออกเป็นสองส่วนพร้อมเสียงเบาๆ ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชาวเมืองไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ความเศร้าก็สะท้อนขึ้นไปสู่ท้องฟ้า แสงสุดท้ายของเจ้าชายแทบมอดดับนองอ รุ่งเช้าชาวเมืองต่างตกใจเมื่อเห็นรูปปั้น ทองหายไปแล้ว อัญมณีก็ไม่เหลือ ช่างน่าเกลียดและพังเสียแล้ว พวกเขาบ่นด้วยความผิดหวัง สุดท้าย พวกเขาตัดสินใจนำรูปปั้นไปหาลออมอ พวกเขาวางรูปปั้นลงในเตาไฟลุกโชน แต่แปลกนักหัวใจตะกั่วของเจ้าชาย กลับไม่ละลาย มันยังคงอยู่ทอแสงประหลาดราวปาฏิหาริย์ ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะนั้นเอง เทวดาองค์หนึ่งเสด็จลงมาจากฟ้า พระองค์อุ้มหัวใจที่แตก และร่างเล็กๆของนกนางแอ่นขึ้นอย่างอ่อนโยน นี่คือสองสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในเมืองนี้ เทวดาตรัสเบาๆ สายลมพัดพาถ้อยคำของพระองค์ไปอย่างแผ่วพลิ้ว เทวดาเหินขึ้นสู่ท้องฟ้า อุ้มเจ้าชาย และนกนางแอ่น ไว้ในบออกแสงสีขาวอ่อนโยน แผ่กระจายไปทั่วเมืองเบื้องล่าง ไม่มีใครรู้ แต่ในวันนั้น อากาศอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ความสงบที่บอกไม่ถูกปกคลุมไปทั่วทุกแห่ง บนสวรรค์เจ้าชายและนกนางแอ่นได้พบกันอีกครั้ง ทั้งสองมองกันด้วยรอยยิ้มอ่อนหวาน และเปี่ยมพระคุณที่นั่น ไม่มีความเศร้า มีเพียงสันติภาพ และความสุขไม่มีที่สิ้นสุด ท้องฟ้าราวกับส่องแสงอวยพรให้ความสุขของพวกเขาดำรงอยู่ชั่วกาลนาน